สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ SnapTech Review กับพี่ใหญ่กฤษดาเสมงคลเลิศครับ รายการในตอนนี้จะเป็นตอนของ hollyland lark max เป็นไมโครโฟนไร้สาย สอง ไมค์รุ่น top สุดของเขาเลย แล้วก็มีเทคโนโลยีที่เรียกว่า อี เอ็น ซี หรือเทคโนโลยีลดปัญหาเรื่องของเสียงรบกวนด้วย เพราะฉะนั้นเวลาที่ใครใช้ไมโครโฟนไร้สายแล้วเจอเสียงรบกวนบ่อยๆ ลองมาดูตัวนี้กันครับ ตัวไมโครโฟนเองเนี่ยเขาจะมาในกล่องชาร์จสวยงาม ซึ่งตัวนี้จะเป็นเคสเก็บก่อนนะ แล้วก็ตัวกล่องชาร์จของเขาเองเนี่ยจะอยู่ข้างในแบบนี้นะฮะ ที่ด้านบนตรงนี้ก็จะเป็นพวกอุปกรณ์พวกสายต่างๆ แล้วก็เขามี windshield มาให้ด้วย ซึ่งอันนี้ก็ช่วยได้เวลาที่เราใช้งานในที่ที่ลมแรงๆนะครับ ตัวกล่องพกพาเขาก็จะมาหน้าตาแบบนี้ครับ ตัวกล่องเองเนี่ยจะมีแบตเตอรี่ LiPo ความจุอยู่ที่ สองพันแปดร้อย มิลลิแอมป์อเนี่ยใส่เข้ามาอยู่ข้างใน แล้วก็สามารถที่จะชาร์จแบตเตอรี่ของตัวไมค์ได้ถึง สอง รอบ ตัวเคสของเขาเองเนี่ยวัสดุต้องบอกว่าจับขึ้นมานี่รู้สึกว่ามันแน่นหนาพรีเมียมมากๆ ด้านหน้าเองเนี่ยก็จะมีไฟสี่ดวง ซึ่งก็จะเป็นไฟบอกว่าตอนนี้ปริมาณแบตเตอรี่ในตัวเคสมีอยู่แค่ไหน ส่วนด้านหลังของตัวเคสเองเนี่ยก็จะเป็นช่อง ยู เอส บี ซี อันนี้เอาไว้สำหรับการชาร์จแบตเตอรี่ ความสะดวกอย่างหนึ่งก็คือว่าเวลาที่เราเปิดกล่องครับ ตัวไมโครโฟนเนี่ยเขาก็จะเปิดขึ้นมาให้เองโดยอัตโนมัติเลย คือเราไม่ต้องมานั่งหยิบไมค์ออกมาแล้วก็เปิด on อีกที พอดึงไมค์ออกมาจากตัวกล่อง เขาก็จะเปิดตัวเครื่องให้เลย ก็ตัดปัญหาในเรื่องของการที่ว่าเราลืมเปิดไมโครโฟนประมาณนี้ได้ ที่ตัวรับสัญญาณเองเนี่ยนะครับ หน้าจอของเขาเนี่ยจะเป็นหน้าจอขนาด หนึ่งจุดหนึ่ง นิ้ว เป็นจอ AMOLED นะฮะ ซึ่งตัวนี้ก็สว่างชัดเจนครับ พี่ใหญ่ลองเอาไปใช้งานในที่ที่แบบแดดจัดๆกลางแจ้งอะไรแบบนี้ ก็ยังทำงานได้ค่อนข้างดี แล้วก็หน้าจอเป็นทัชสกรีนด้วย ส่วนข้างๆเองเนี่ยก็จะมีแป้น dial ขนาดใหญ่นะฮะ ตัวเนี้ยช่วยให้เราปรับตัวไมค์ได้ง่าย แล้วก็สั่งงานได้ง่าย เวลาจะใช้งานเนี่ยก็คือเราก็สามารถจะหมุนไปได้เรื่อยๆ เวลาที่เราจะเลือกเมนูไหน เราก็กดแป้นตัวนี้ลงก็เหมือนกับการกด enter เนี่ยแหละนะครับ หรือถ้าจะย้อนกลับเมนูเราก็กดเจ้าปุ่มกลมๆข้างๆทางขวาตรงนี้ ที่หน้าจอเองเนี่ยเขาก็จะแสดงสถานะแยกกันอิสระเลยฮะ ระหว่างไมค์ตัวที่หนึ่งกับไมค์ตัวที่สอง ก็ช่วยให้เราดูได้ง่ายขึ้นครับ ว่าตอนนี้เราเปิดตัวไมโครโฟนตัวไหนอยู่ตัวไหนปิดอยู่ แล้วก็ในเรื่องของตัว Audio Level ก็มีการแยกไมค์แต่ละตัวให้ด้วย ก็ช่วยให้เราเช็คได้ครับว่าเสียงของไมค์ตัวไหนดังไมค์ตัวไหนค่อย หรือว่าไมค์ตัวไหนที่เสียงมันพีคเกินไป เราก็ปรับแก้ได้ ทีนี้ที่หน้าจอปกติเนี่ยการหมุนตัวแป้นเมนูตัวนี้ก็จะเป็นการปรับความดังค่อยของ Output ครับ เราก็สามารถปรับเลือกได้ว่าเสียงที่จะออกมาจากตัวไมโครโฟนเนี่ยจะให้เขาดังค่อยมากน้อยแค่ไหนนะฮะ Output สัญญาณแรงมากน้อยแค่ไหนก็ปรับจากตรงนี้ได้ แล้วก็ถ้าเรากดเจ้าปุ่มเมนูตรงนี้ลงไป เขาก็จะมีเมนูขึ้นมาให้เลือกอันแรกก็จะเป็น Record Mode ครับ ซึ่งตัวนี้เราจะเลือกได้ว่าเวลาที่เราใช้งานในการบันทึกเสียงจะบันทึกเสียงเป็นแบบไหน เขาจะมีเป็นสเตอริโอ มีเป็นโมโน แล้วก็มีเป็น Safety Track ความแตกต่างกันครับก็คือว่าถ้าเป็นสเตอริโอนะฮะ ไมค์สองตัวที่เราใช้งานเนี่ย ไมค์หนึ่งก็จะเป็น track ทางซ้าย อีกไมค์ก็จะเป็น track ทางขวา แต่ถ้าเราเลือกเป็นโมโน ไมค์ทั้งสองตัวก็จะเป็น track ซ้ายขวาทั้งคู่ แล้วก็ Safety Track ก็จะเป็นการใช้งานในกรณีที่เราต้องการความชัวร์ของการบันทึกเสียงว่าเสียงจะไม่แตกแน่ๆ ก็คือ track หนึ่งเนี่ยเขาจะเป็นเสียงปกติ อีก track หนึ่งเสียงเขาจะค่อยลงมากว่าปกติ ทีนี้ถ้าเกิดบอกว่าเราบันทึกเสียงแล้วเสียงมัน peak หรือว่าเสียงมันแตกเนี่ยเราก็ไปเอา track อันที่เสียงค่อยกว่ามาใช้งานได้ ต่อมาเองในเมนู Mic Setting ครับ ตรงนี้ถ้าเรากดเข้ามาก็จะเป็นการปรับเลือก Mic Gain อันเนี้ยก็จะเป็นการปรับกำลังขยายของไมโครโฟน เทคนิคการตั้งก็คือว่าเวลาที่เราพูดเสียงดังสุดแล้วเนี่ยอย่าให้ audio level ของเราเนี่ยแตะไปที่สีแดงแค่นี้เสียงของเราก็จะไม่แตกแล้ว เมนูถัดมาครับก็จะเป็นเมนู Auto Record คือถ้าเราเปิดเมนูอันนี้ขึ้นมาเนี่ยทุกครั้งที่เราเปิดตัวไมโครโฟนนะครับตัวไมโครโฟนตัวนี้นะเขาก็จะบันทึกเสียงลงไปใน Memory ของตัวไมโครโฟนให้โดยอัตโนมัติ ก็ช่วยในเรื่องของการที่ว่าเราลืมเปิดไมค์หรือว่าลืมบันทึกเสียง หรือในกรณีที่บันทึกเสียงมาแล้วแล้วกลายเป็นว่าเสียงมีปัญหา เราก็มาดึงไฟล์จากตัวไมโครโฟนตัวนี้ได้อ้อบอกทุกคนก่อนนิดหนึ่งนะ ลืมบอกเมื่อต้นรายการว่าเสียงที่คุณได้ยินอยู่ตอนนี้เป็นเสียงจากไมโครโฟน hollyland lark max นี่อ่ะพี่ใหญ่เกาไมค์ให้ฟังนะครับว่าใช้เจ้าไมโครโฟนตัวนี้อยู่จริงๆ คือตอนนี้เองเนี่ยพี่ใหญ่ใช้วิธีการบันทึกเสียงที่ตัวไมโครโฟนตัวนี้ใส่ไว้ใน Memory เพราะว่าตัวรับสัญญาณอยู่ตรงนี้ยังไม่ได้เอาไปต่อกับไมค์นะฮะ ก็เดี๋ยวเอาเสียงจากไมโครโฟนตัวนี้ไป sync กับเสียงของตัวกล้องตอนที่ตัดต่อวิดีโอ เราก็จะได้ยินเสียงจากเจ้าตัวนี้แทน อีกเมนูหนึ่งที่พี่ใหญ่ว่าเขาช่วยให้เราทำงานได้สะดวกมากๆครับ ก็คือเมนูที่ชื่อว่า Phone Speaker อันเนี้ยถ้าเราเปิด on อยู่เวลาที่เราต่อไมโครโฟนเข้ากับมือถือ แล้วเราเปิดฟังเสียงที่เราอัดไปเนี่ยเสียงจะไปออกที่ลำโพงมือถือเลย คือไม่ต้องคอยดึงไมโครโฟนเข้าออก คือถ้าใครที่เคยต่อไมโครโฟนโดยตรงเข้ากับโทรศัพท์มือถือจะเจอปัญหาว่าเวลาที่เราบันทึกเนี่ยมันโอเค แต่เวลาที่เราต้องการจะ playback หรือว่าฟังเสียงดูเนี่ยเราจะต้องดึงไมโครโฟนออกก่อน ไม่อย่างนั้นเสียงจะไม่ออกลำโพงนะฮะ แต่ว่าสำหรับเจ้าตัวนี้เราก็ตั้งเมนูตรงนี้นะครับ เปิดให้มันเป็น on ขึ้นมา เราก็ไม่ต้องคอยดึงตัวไมโครโฟนเข้าออกแล้ว นอกจากนั้นเขายังมีเมนู อี คิว หรือว่า Equalizer ที่จะช่วยปรับเสียงตัวไมโครโฟนของเราให้ด้วย ซึ่งเวลาที่เราใช้งานเราเลือกได้ครับ เขาจะมีเสียง Hi-Fi ซึ่งอันนี้ก็คือตามชื่อเลยครับ เราก็จะได้เสียงในคุณภาพแบบ Hi-Fi นะฮะ แบบต่อมาครับก็จะเป็นตัว Low Cut อันนี้เนี่ยก็จะช่วยตัดเสียงรบกวนในย่านความถี่ต่ำออก ตัดพวกเสียงเครื่องยนต์เสียงฮัมของแอร์ออกไป ก็จะช่วยให้เสียงพูดของเราเคลียร์ขึ้น แล้วก็อันสุดท้ายครับ อันนี้คือเน้นสำหรับการทำงานเสียงพูดเลยคือ vocal boost จะเป็นการ boost ให้ตัวเสียงพูดของเราเนี่ยมีความชัดเจนมากขึ้น ในส่วนของปุ่มกลมทางขวาเองเนี่ยถ้าอยู่ที่หน้าจอปกตินะครับ ถ้าเรากดตัวปุ่มกลมตัวนี้เองเนี่ยก็จะเป็นการเข้าเมนูการตั้งค่าของไมค์แต่ละตัว เขาก็จะขึ้นมาเลยครับว่าไมค์หนึ่งนะฮะเราจะตั้งค่าอะไร ไมค์สองเราจะตั้งค่าอะไร อย่างอันแรกเนี่ยที่เป็นสีเขียวๆเปิดขึ้นมาตรงนี้ก็จะเป็นระบบ อี เอ็น ซี หรือว่าระบบลดเสียงรบกวนของเขานะฮะเราก็สามารถสั่งปิดเปิดจากตรงนี้ได้ แล้วก็เราสามารถสั่ง mute ไมค์ได้นะฮะหรือว่าสั่งตัดเสียงใหม่ได้ ก็สั่งจากตัวรับสัญญาณตัวนี้ได้เลย สะดวกดีไม่ต้องเดินไปปิดที่ตัวไมค์แล้วก็อันสุดท้ายสีแดงก็จะเป็นการสั่ง Record ที่ตัวไมค์นะฮะที่ด้านข้างของตัวรับสัญญาณครับเขาก็จะมีช่องต่อหูฟังเอาไว้มอนิเตอร์เสียง มีช่อง ยู เอส บี เอาไว้สำหรับการชาร์จแบตเตอรี่ แล้วก็นอกจากที่จะเป็นการชาร์จแบตเตอรี่แล้วไมโครโฟนตัวนี้ยังสามารถต่อตรงเข้ากับเครื่องคอมหรือโทรศัพท์มือถือ เพื่อใช้ตัวไมค์เป็นระบบดิจิตอลได้เลย ก็คือไม่ต้องมาเป็นสายอนาล็อก สามจุดห้า มิลละ ใช้เป็น ยู เอส บี ต่อตรงเข้าไปที่ตัวกล้องหรือโทรศัพท์มือถือของเราได้เลยนะ อย่างถ้าใครใช้เป็นโทรศัพท์มือถือ Android เองเนี่ยก็ใช้สาย ยู เอส บี ซี to ยู เอส บี ซี เสียบเข้าโทรศัพท์มือถือทำงานได้ เราได้สัญญาณเสียงเป็นระบบดิจิตอลทั้งระบบนะฮะ ก็จะทำให้คุณภาพเสียงออกมาดีขึ้น ใครที่จะทำไลฟ์แทนที่จะต้องต่อไมค์เข้าตัวกล้อง แล้วก็เอาสัญญาณจากตัวกล้องทั้งภาพทั้งเสียงมาทำไลฟ์เนี่ยเราก็ดึงสัญญาณเสียงจากไมโครโฟนตัวนี้เข้าไปที่เครื่องคอมของเราได้เลย ได้คุณภาพที่ดีกว่านะฮะ อีกด้านหนึ่งเองเนี่ยก็จะเป็นปุ่มปิดเปิดครับ แล้วก็เขาจะมีช่อง Output ตัวนี้ก็จะเป็น สามจุดห้า มิล เอาไว้ต่อเข้ากับกล้องหรือว่าเครื่องคอมพิวเตอร์ ถ้าเราจะเสียบเป็นแจ็ค สามจุดห้า มิล ส่วนด้านล่างเองเนี่ยก็จะเป็นคลิปหนีบนะฮะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเสียบเข้า hot shoe ของตัวกล้องด้วย เวลาที่เราใช้งานคู่กับตัวกล้อง เราก็เสียบตัวรับสัญญาณอันเนี้ยเข้าไปที่ hot shoe ของกล้องได้เลย สะดวกมากๆครับ อันนี้มาทดสอบตัวไมโครโฟน hollyland Lark ให้ดูนะฮะว่าเวลาที่เราใช้งานมาเดิน vlog อยู่ในห้างแบบนี้เนี่ยคุณภาพเสียงของเจ้าตัวไมค์ Hollyland Lark ตัวนี้เป็นยังไงบ้างอะเกาไมค์ให้ดูเพื่อความชัวร์ว่าใช้ไมโครโฟนตัวนี้อยู่จริงๆนะครับข้อดีอย่างหนึ่งของตัว hollyland Lark ก็คือว่าตัวไมโครโฟนเนี่ยนอกจากที่จะเป็นคลิปที่หนีบเสื้อคอกลมแบบนี้ได้ หรือว่าเอาไปหนีบที่เสื้อได้แล้วเนี่ยเขายังสามารถที่จะใช้เป็นการติดตั้งด้วยแม่เหล็กได้ ก็คือเอาแม่เหล็กสอดเข้าไปใต้เสื้อนะฮะแล้วก็ใช้ตัวแม่เหล็กดูดกับไมค์เอาไว้ ซึ่งข้อดีก็คือว่าเราสามารถจะเลือกตำแหน่งในการติดตั้งตัวไมโครโฟนได้ยืดหยุ่นมากขึ้น คือผู้ชายเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหาว่าส่วนใหญ่เราก็จะใส่คอกลมใส่เสื้อโปโลใส่เสื้อเชิ้ตซึ่งมันไม่มีปัญหาอยู่แล้วในการที่จะเหน็บไมค์เข้าไป แต่ถ้าเกิดเป็นผู้หญิงนะครับบางครั้งเองเนี่ยพิธีกรหญิง ชุดเขาเองไม่มีตำแหน่งให้ติดตัวไมโครโฟนนะครับ ระบบแม่เหล็กแบบนี้ก็ช่วยได้ แต่สำหรับใครที่ใช้ไมโครโฟนไม่ว่าจะเป็น wireless แบบนี้ หรือว่าจะเป็นไมค์แบบลาเวเลียก็คือไอ้ไมค์ติดปกเสื้อเนี่ยนะฮะพี่ใหญ่แนะนำแบบนี้ครับ ก็คือว่าเวลาที่เราติดตั้งไมค์เนี่ยตำแหน่งที่ดีที่สุดในการติดตั้งไมค์ก็คือว่าอย่าให้เกินสักหนึ่งฝ่ามือจากแหล่งเสียง แหล่งเสียงตรงนี้ก็คือปากของเรานะฮะคืออย่าติดไมค์ห่างปากเราเกินไป ยิ่งเราติดไมค์ห่างจากปากมากขึ้นเท่าไหร่เนี่ยคุณภาพของเสียงก็จะลดลงไปเท่านั้นนะฮะก็อ่ะลองฟังเสียงกันดูแล้วกันครับว่าเวลาที่เอามา vlog แบบนี้ในห้างตัวไมค์ Hollyland Lark ให้คุณภาพเสียงออกมาเป็นยังไงบ้างครับ มาดูที่ตัวส่งสัญญาณหรือตัวไมโครโฟนของเขากันบ้างนะฮะที่มาพร้อมกับตัวไมโครโฟนก็จะเป็นไมโครโฟนแบบ built-in ซึ่งตัวนี้เองเนี่ยทาง Hollyland บอกว่าเป็นไมโครโฟนแบบพิเศษนะออกแบบมาพิเศษ ให้เสียงดีมากๆครับ เท่าที่ได้ลองใช้งานเนี่ยเทคโนโลยีของเจ้าไมโครโฟนตัวนี้จะมีชื่อเรียกว่า Max Timbre Mic นะฮะซึ่งเรื่องของความคมชัดของเสียงที่ได้เนี่ย ทาง Hollyland เคลมเอาไว้ว่าให้คุณภาพเสียงเหมือนกับการบันทึกเสียงในสตูดิโอเลยเรียกว่าดีกว่าไมโครโฟนลาเวเลียที่แถมมาให้กับชุดเขาอีก อันเนี้ยที่พี่ใหญ่ลองนะฮะก็บอกว่าตัวไมค์ตัวเนี้ยเสียงดีกว่า ในเรื่องของการรับเสียงของไมโครโฟนตัวนี้เนี่ยจะเป็นการรับเสียงแบบ omnidirectional ฮะก็คือการรับเสียงรอบทิศทาง คือเราจะติดไมค์ซ้ายขวาขึ้นลงเองเนี่ยก็จะไม่มีปัญหาเรื่องของความดัง เพราะว่าเขารับเสียงรอบทิศทางนะครับ ความถี่เสียงที่เขาตอบสนองเนี่ยก็จะตอบสนองตั้งแต่ ยี่สิบ ถึง สองหมื่น เฮิรตซ์ซึ่งก็เป็นช่วงที่หูคนเนี่ยได้ยินพอดี คือคนโดยปกติเนี่ยเราจะได้ยินเสียงตั้งแต่ ยี่สิบ ถึง สองหมื่น เฮิรตซ์ตัวนี้ก็รับเสียงหรือว่าตอบสนองเสียงได้ครบช่วง ที่ด้านข้างของเขาเองเนี่ยก็จะมีช่องสำหรับการต่อไมโครโฟนเป็นแจ็ค สามจุดห้า มิล อันนี้เอาไว้ต่อไมค์ลาเวเลียนะครับ มีปุ่มปิดเปิดครับ แล้วก็มีปุ่มปิดเปิด noise cancelling อยู่ด้านล่าง ซึ่งถ้าเราเปิดตัว noise cancelling เนี่ยไฟที่ตัวไมโครโฟนก็จะเป็นสีเขียว แต่ถ้าเราปิด noise cancelling ไฟที่ไมโครโฟนก็จะเป็นสีฟ้า ส่วนอีกด้านครับก็จะเป็นปุ่ม record หรือปุ่มกดบันทึกเสียง ซึ่งเวลาที่เรากดบันทึกเสียงนะครับไฟใต้ปุ่ม record เนี่ยก็จะเป็นสีแดงติดขึ้นมาบอกว่าตอนนี้เนี่ยบันทึกเสียงอยู่นะ คุณภาพเสียงที่ได้เนี่ยนะครับจะเป็นไฟล์ lossless สี่สิบแปด กิโลเฮิรตซ์ ยี่สิบสี่ บิต แล้วก็ในตัวไมโครโฟนเนี่ยเขามี memory สำหรับการบันทึกเสียงได้นานสุดถึง สิบสี่ ชั่วโมงเลย ที่ด้านหลังของตัวไมค์ครับก็จะเป็นคลิปหนีบเอาไว้หนีบเสื้ออะไรพวกนี้ แล้วก็มีตัวแม่เหล็กให้มาด้วยนะครับ ตัวแม่เหล็กตัวนี้ก็เอาไว้ติดตั้งแบบนี้คือเวลาที่เราไม่มีที่ติดไมโครโฟน ไม่มีที่หนีบเนี่ยเราก็สามารถใช้แม่เหล็กติดแทนได้ก็สะดวกดี ตัวไมค์จะใช้คลื่นความถี่ในการรับส่งสัญญาณเป็น สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ครับ ในแง่ของการใช้งานนี่นะทาง Hollyland บอกว่าเขาสามารถรับส่งสัญญาณได้ไกลสุดถึง สองร้อยห้าสิบ เมตร ในระยะสายตาก็คือถ้าไม่มีอะไรมาขวางเนี่ยเราใช้งานได้ไกลถึง สองร้อยห้าสิบ เมตร แต่ถ้ามีอะไรมาขวางนะครับหรือใช้งานอยู่ในที่ที่มีสัญญาณรบกวนเยอะๆเนี่ย Hollyland ก็ยังบอกว่าไมโครโฟนตัวนี้สามารถใช้งานได้ไกลถึง หกสิบ เมตรครับ เท่าที่พี่ใหญ่ได้เอาไมโครโฟนตัวนี้ไปลองใช้งานจริง ก็ถือว่าตัวไมโครโฟนเนี่ยให้สัญญาณค่อนข้างที่จะเสถียรเลยทีเดียว คือใช้งานแบบในห้างในเมืองได้ โดยที่ไม่มีปัญหาเรื่องของสัญญาณรบกวนหรือว่าการติดขัดนะฮะ อันนี้เท่าที่ลองใช้จริงดูก็ถือว่าผ่านครับ สำหรับความรู้สึกหลังจากที่ใช้งานเจ้าตัว hollyland lark max มาแบบจริงจังสักพักหนึ่งเนี่ยนะฮะ ต้องบอกว่าอย่างแรกที่พี่ใหญ่ชอบก็คือว่าไมโครโฟนตัวนี้ครับเขามี memory ในตัว เราสามารถที่จะบันทึกเสียงเอาไว้ในตัวไมโครโฟนได้ อันนี้คือระบบ safety ชั้นดีเลยต้องบอกว่าอย่างนั้น เพราะว่าเวลาที่เราใช้งานจริงเนี่ยบางครั้งเราก็ไม่รู้ครับว่ามันจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น สายอาจจะหลุดสัญญาณอาจจะหายลืมเปิดตัวรับลืมเปิดตัวส่ง หรือว่าต่อสายไมค์เข้าไปกับตัวกล้องไม่แน่น ใช้งานเสียงไม่ได้ แต่พอเรามีเสียงที่ record อยู่ที่ไมค์เนี่ยฉุกเฉินยังไงเรายังดึงเสียงตัวเนี้ยมาใช้งานแทนได้ก็เรียกว่าเป็นความปลอดภัยอีกหนึ่งขั้น หรืออย่างบางครั้งเองเนี่ยเราไม่อยากจะต่อตัวรับสัญญาณเข้ากับโทรศัพท์มือถือหรือกล้อง หรือมีความจำเป็นว่าเราไม่สามารถต่อได้ อย่างเช่นเราไม่มีสายจะต่อหรืออะไรแบบนี้ หรือเวลาที่ต่อมือถือแล้วมันเกะกะเนี่ยก็ทำเหมือนกับที่ต้นรายการพี่ใหญ่ทำครับ คือใช้ไมค์ตัวเดียวครับบันทึกเสียงไปเลย แล้วก็ค่อยเอาเสียงตัวเนี้ยเอาไฟล์เสียงจากตัวไมโครโฟนมา sync กับวิดีโอของเราก็ทำงานได้ยืดหยุ่นมากขึ้น ข้อดีอันต่อมาครับก็คือว่าเจ้าไมโครโฟน built-in ที่มากับตัวเครื่องเนี่ยอันนี้ให้เสียงดีมากๆ ลองใช้งานแล้วพี่ใหญ่ว่าคุณภาพเสียงที่ให้ออกมาเนี่ยทำได้ดีกว่าไมค์ลาเวเลียหลายๆตัวด้วยซ้ำคือปกติเองเนี่ยพี่ใหญ่จะไม่ค่อยชอบใช้ไมค์ built-in แบบนี้เท่าไหร่เพราะว่าคุณภาพเสียงเนี่ยมันจะสู้ตัวไมค์ลาเวเลียหรือว่าไมค์ติดปกเสื้อสีดำๆเนี่ยไม่ได้ แต่อันเนี้ยนะฮะต้องบอกว่าเท่าที่ลอง test แล้วเทียบกับตัวไมค์ลาเวเลียเนี่ยถอดไมค์ลาเวเลียเก็บได้เลยฮะใช้ตัวไมค์ built-in ตัวนี้ก็ให้คุณภาพเสียงที่ดีมากๆแล้ว ในเรื่องของระยะเวลาในการใช้งานครับตัวไมโครโฟนเองเนี่ยสามารถใช้งานได้สูงสุดถึง เก้า ชั่วโมงต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้งนะฮะก็เรียกว่าใช้งานได้ยาวๆครับเปิดไมค์ทิ้งเอาไว้ได้เลย คือที่ตัวรับสัญญาณเนี่ยเขาบอกว่าเขาใช้งานได้ เก้า ชั่วโมง ส่วนที่ตัวไมโครโฟนเนี่ยก็จะใช้งานได้ เจ็ดจุดห้า ชั่วโมง หรือว่า เจ็ด ชั่วโมงครึ่งครับ เรียกว่าใช้งานได้แบบทั้งวันโดยที่เราไม่ต้องปิดตัวไมโครโฟน กับราคาค่าตัวของไมค์ครับ บางคนอาจจะสงสัยว่าถ้าฟังมาทั้งหมดแล้วเนี่ยไมค์ตัวนี้ราคาเท่าไหร่นะฮะ ค่าตัวของไมค์ชุดนี้ครับจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท ซึ่งสำหรับใครที่กำลังมองหาไมโครโฟนไร้สาย สอง พิธีกร คุณภาพสูงๆ ใช้งานได้แบบไว้ใจได้ ได้เสียงคุณภาพดี แล้วก็เวลาที่ใช้งานเองเนี่ยนะฮะค่อนข้างที่จะคล่องตัว พี่ใหญ่ว่าเจ้าตัวไมโครโฟน hollyland lark max ตัวนี้ไม่ผิดหวังครับ ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมรายการในตอนนี้ครับ อย่าลืมกด subscribe YouTube Channel SnapTech Zone แล้วก็กดไลค์ Facebook Fanpage SnapTech Zone ด้วยนะครับ พี่ใหญ่ลาไปก่อนครับ เจอกันใหม่คราวหน้า สวัสดีครับ